สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับ ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับ ลูกค้านะครับกำลังจะกลับบ้านนะครับ วันนี้เป็นรอบค่ำนะครับ คันนี้ Everest นะครับ ใส่ยาง Toyo Open Country อาร์ ทรี นะครับ ใส่ล้อ Covert ครับ ตัวนี้ล้อแท้ Fuel Covert นะครับ ล้อแท้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาทรงนี้นะฮะ คันนี้เป็น ยี่สิบคูณเก้า Offset ศูนย์นะครับ จะเป็น emblem นูนๆแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆครับ ด้านข้างจะมีโลโก้ F U E L นะครับ Fuel นะครับ Fuel ก็ได้ Fuel ก็ได้นะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับของแท้ Covert นะครับสดๆร้อนๆเลยฮะลูกค้าเราใส่ Covert หล่อมากนะครับคันนี้สองเจ็ดห้าห้า ยี่สิบครับคันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะครับให้ลูกค้าไปลองวิ่งก่อนนะครับพึงพอใจไหมช่วงล่างเดิมๆใน Everest เนี่ยพึงพอใจไหมแต่ปกติแล้วเนี่ยขับโอเคนะครับใช้ได้นะครับถ้าต้องการ High Performance กว่านี้ก็อาจจะเพิ่มชุด Suspension โช้คอัพใหม่นะครับอันนี้กำลังสวยครับ เนี่ยดูด้านข้างนะครับก็จะเห็นนะครับมิติล้อสวยครับคันนี้ครับสีออกน้ำเงินคำคลามนะฮะก็มุมเลี้ยวกำลังดีครับเลี้ยวโดนนิดหน่อยครับแก้หน้างานนิดหน่อยครับเราแก้ให้เรียบร้อยนะฮะยางเป็นดอกแบบนี้นะครับดอก อาร์ ที นะครับสามารถ on road ได้ off road ได้นะครับทำความเร็วสูงได้ดีประมาณนึงครับแต่ว่าไปลุยหน้างานดีมากนะครับเต็มซุ้มกำลังดีนะครับสองเจ็ดห้าห้า ยี่สิบครับยางเดิมติดรถก็สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบนะครับเก็บความเรียบร้อยครับแล้วก็เช็คลมให้นะครับเติมลมยางไว้ที่สามสิบห้านะครับไปลองวิ่งดูก่อนนะครับถ้ามากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็ปรับแรงดันลมได้นะครับเวลาทำเอเวอเรสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องดูแลเรื่องเซ็นเซอร์ให้ลูกค้านะครับเราก็มีทีมงานช่างคอยดูแลให้นะครับจุ๊บลมตัวนี้นะฮะเป็นจุ๊บเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังจะฝังเซ็นเซอร์ไว้นะครับเราดูแลให้ทำให้เรียบร้อยนะฮะก็ไม่ต้องห่วงครับผมเนี่ยดูรอบคันนะครับหน้าตาหล่อเหลานะครับ Toyo Open Country อาร์ ที นะครับนะครับเดี๋ยวดู dimension รถนะครับกำลังสวยครับขับสนุกแน่นอนครับผมเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเพจร้านไปด้วยนะครับ ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับอยากแต่งล้อทรงนี้นะครับคิดถึง ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ นะครับมีสองสาขานะครับที่ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดกับที่ลำลูกกาคลองสี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights.